เรื่องกรณีที่อิมรานข่าน อดีตนายกรัฐมนตรีของปากีสถานนะคะ ถูกลอบยิงขณะที่กำลังปราศัยขณะที่กำลังเสียงตามสายเลย เพื่อจะพบปะพี่น้องประชาชนคนปากีสถานค่ะ ไปดูจังหวะนี้กันนะคะ คุณผู้ชมค่ะอยู่บนรถแห่เลยแล้วสักพักหนึ่งเขาล้มลงไปค่ะ เพราะว่ามีเสียงปืนดังขึ้นนี่ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นค่ะ ก็มีภาพคลิปวิดีโอนะคะ ที่อิมรานข่านเนี่ยล้มลงไปเลยจนต้องหามลงมาจากรถนะคะ แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล ขณะนี้เนี่ยอาการค่อนข้างที่จะทรงตัว แต่ทราบว่าปลอดภัยแล้วนะคะ และนอกจากอิมรานข่านแล้วค่ะ ยังมีคนที่เคราะห์ร้าย ถูกยิงได้รับบาดเจ็บอีก สี่ คน แม้ว่าผู้ก่อเหตุที่ถูกจับกุมจะสารภาพว่าเขาเนี่ยลงมือก่อเหตุคนเดียว คือท้ายที่สุดคนก่อเหตุถูกจับกุมนะคะ
ครับ
โดยสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุเพราะมองว่าอิมรานข่านชักนำประชาชนไปในทางที่ผิด เพราะว่าเขาเนี่ยไม่อาจทนดูต่อไปได้ จึงตัดสินใจลงมือลอบสังหารข่านแต่ไม่สำเร็จ ขณะที่เซบาสซารีฟค่ะ นายกรัฐมนตรีปากีสถานคนปัจจุบันก็ออกมาประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และสั่งให้สอบสวนว่ามีใครคนอื่นที่เกี่ยวข้อง หรืออยู่เบื้องหลังของการก่อเหตุครั้งนี้หรือไม่ แต่หลังจากที่ถูกยิงและรักษาตัวที่โรงพยาบาลได้ไม่นานค่ะ ข่านที่มีอาการปลอดภัยแล้วเขาออกมาบอก ออกมาให้ข้อมูลว่าใครที่อยู่เบื้องหลังการลอบสังหาร แต่เขาไม่ได้พูดด้วยตัวเองนะคะ คือฝากข้อความให้คนสนิทออกมาเปิดเผย ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคือใคร ซึ่งชื่อที่เขาพูดออกมากลับกลายเป็นคนในรัฐบาลปากีสถานปัจจุบัน รวมถึงมีชื่อของนายกรัฐมนตรีปากีสถานคนปัจจุบัน ซึ่งก็คือเชบาสชารีฟด้วยอะลองไปฟังบางช่วงบางตอนของแถลงการเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
अब से थोड़ी देर पहले उन्होंने मुझे और मियां असलम इकबाल को बुलाया और उन्होंने कहा कि मेरे बिहाफ पर ये स्टेटमेंट जारी करो, क्योंकि वो कह रहे हैं कि मेरे पास पहले से भी कुछ इन्फॉर्मेशन आ रही थी जिसका हमें पहले पता नहीं था, लेकिन उन्होंने ये कहा और उन्होंने कहा है कि तीन लोगों के ऊपर मेरा यकीन है कि जिन्होंने ये सब कुछ करवाया है, और वो तीन लोग जो हैं वो शहबाज शरीफ हैं, वो राना सनाउल्लाह हैं और वो मेजर जनरल फैसल हैं। ये उन्होंने कहा कि मेरे पास ये इंफॉर्मेशन पहले आ रही थी जिसकी बुनियाद के ऊपर मैं ये कह रहा हूं कि ये जो कातलाना हमला करवाया गया ये इन लोगों ने करवाया है, और मुतालबा ये है कि इन तीनों को अपने ओहदे से हटाया जाए, और अगर इनको अपने ओहदे से नहीं हटाया हटाया गया तो फिर मुल्क गीर एहतजाज होगा, और फिर ऐसा नहीं हो सकता कि पाकिस्तान ऐसे चलता रहे उमूमी हालात के साथ जब तक इन तीन लोगों को नहीं हटाया जाता। ये खान साहब ने पैगाम दिया है सारी कौम के सुनने के लिए, और इसके ऊपर जो है जाहिर है तमाम पार्टी के वर्कर्स और जो लोग भी हैं वो इंतज़ार करेंगे। जिस दिन भी या जिस वक्त भी खान साहब ये कॉल देते हैं इस एहतजाज की, तो फिर मुल्क भर में एक एहतजाज शुरू हो जाएगा।
ระบุชื่อแบบนี้เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าพาดพิงไปเต็มๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางรัฐบาลปัจจุบัน แล้วก็นายกรัฐมนตรีปัจจุบันเนี่ยจะออกมาตอบโต้แล้วก็แก้ข่าวเรื่องนี้อย่างไรนะคะ
ครับก็ตามรายชื่อที่ข่านฝากคนสนิทออกมาบอกนะครับว่าอยู่เบื้องหลังมีสามคนคือนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วก็พลตรีของกองทัพปากีสถานนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ชาริฟที่เป็นนายกเนี่ยเขาก็เพิ่งจะออกมากล่าวประณามการลอบสังหารนายข่านนะครับพร้อมสั่งให้ทางตำรวจเนี่ยทำการสอบสวนเรื่องนี้นะครับว่าใครอยู่เบื้องหลังแต่กลายเป็นว่าข่านออกมาบอกว่าเขานี่แหละที่เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับคำสั่งลอบสังหารแล้วก็ยังมีคนที่มีตำแหน่งสูงในรัฐบาลอีกหลายคน
อืม
เนื่องจากว่าตอนนี้ อิมรานข่านนะครับก็กำลังปลุกระดมคนให้ออกมาชุมนุมขับไล่รัฐบาลปากีสถานแล้วก็เรียกร้องให้มีการเลือกตั้งใหม่ขณะที่ปากีสถานกำลังเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ นอกจากนี้นะครับนายข่านเขาพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในเดือนเมษายนที่ผ่านมาหลังจากที่ถูกรัฐสภาลงมติไม่ไว้วางใจท่ามกลางข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการคอร์รัปชันและการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญแต่ว่าข่านนะครับเขาก็ยังตั้งความหวังไว้อยู่ว่าจะสามารถกลับมาดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศได้อีกครั้งหนึ่ง
เจอไปแบบนี้นะคะ ก็ไม่แน่ว่ามันคือความขัดแย้งทางการเมืองหรือเปล่ากับเหตุการณ์ที่เขาถูกลอบยิงนะคะ และในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งของปากีสถานค่ะ ก็มีคำตัดสินให้ข่านนะคะ ขาดคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันที่ปากีสถานเนี่ยคือประชาชนคนที่สนับสนุนข่านก็ค่อนข้างที่จะโกรธแค้น เพราะคิดว่านี่คือการกลั่นแกล้งทางการเมือง เพราะฉะนั้นมีมูลเหมือนกัน ถ้าหากว่าข่านเนี่ยเขาจะปักใจเชื่อว่าคนที่ลอบยิงเขาคนที่สั่งการเนี่ยจะเป็นรัฐบาลปัจจุบัน แต่เรื่องแบบนี้มันกล่าวหากันลอยๆไม่ได้ต้องมีการสืบสวนสอบสวนที่แท้จริง
ครับ
ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยค่ะ โอ้โห เรื่องใหญ่เลยค่ะ นายกคนปัจจุบันไปสั่งลอบยิงอดีตนายกรัฐมนตรีมันดูเป็นเรื่องที่แบบเหมือนในหนังจนเกินไปเหมือนกันนะ
ครับเดี๋ยวเราก็ต้องติดตามดูว่าด้านนายกรัฐมนตรีที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเขาจะตอบโต้เกี่ยวกับประเด็นนี้อย่างไรบ้าง
ค่ะ